Read Aloud ครับคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Read Aloud นะคะ เรายังอยู่กับหนังสือดีเล่มนี้ค่ะ ไม่มีปัญหาใดไม่มีทางออกค่ะ
เรื่องของความจำนะคะ ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคในชีวิตของหนุ่งหนิงเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าหนุ่งหนิงนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องขี้ลืมเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ ชอบลืมของไว้ที่โน่นที่นี่เป็นประจำเลยค่ะ
น้องนุงหนิงเป็นคนเดียวซะที่ไหนล่ะคะ เพราะพี่เองก็เป็นค่ะ เนื่องจากวันๆหนึ่งคนทำงานอย่างเราๆใช่ไหมคะ ก็ต้องมีเรื่องให้ทำนู่นทำนี่ตั้งหลายอย่าง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องการลืมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะพี่ย่อม
ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะน้องหนูหนิง เรื่องอาการขี้หลงขี้ลืมนะคะ สามารถแก้ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ และทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการแก้อาการขี้ลืมนั้นก็มีอยู่หลายข้อ ให้ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะคะ โดยวิธีแรกก็คือการจดบันทึกช่วยจำ โดยเฉพาะการใช้สมุดจดที่มีวันที่กำกับ จะช่วยให้คุณวางแผนเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับที่2คือพูดกับตัวเองดังๆ เช่น วันนี้ฉันจะเอาผ้านวมไปซัก ส่งแฟกซ์ ส่งจดหมายซึ่งการพูดดังๆก็คล้ายกับการบันทึก เมื่อพูดหลายๆครั้งก็จะทำให้การจดจำเรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เคล็ดลับต่อมาก็คือ พกกระดาษขนาดพอเหมาะติดตัว เผื่อเวลาที่เรานึกขึ้นได้ว่ามีสิ่งใดต้องทำ ก็ให้จดใส่กระดาษไว้ แล้วนำกระดาษนั้นมาติดไว้ในที่ที่เรามองเห็นได้ง่าย ข้อต่อมาคือทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงสักนิดค่ะ เพราะการทำอะไรเร็วเกินไปนั้น มีส่วนทำให้เราเก็บเรื่องราวเหล่านั้นได้ไม่หมดค่ะ พรุ่งนี้ต้องส่งเอกสารการประชุมต้องไปเอาเสื้อที่ตัดไว้ตอน 4 โมงเย็น แล้วก็มีดินเนอร์กับเพื่อนๆตอน 1 ทุ่ม
น้องหนุ่งหนิงพูดอะไรอยู่คนเดียวคะเนี่ย
อ๋อ ก็กำลังฝึกเทคนิคช่วยจำอย่างที่หนังสือเล่มนี้ได้บอกไว้ไงคะพี่ย่อม
ค่ะ
คือเขาบอกว่าให้เราจดบันทึก แล้วก็พูดเสียงดังๆกับตัวเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้จำสิ่งต่างๆได้ยังไงล่ะคะ
ก็ดีค่ะน้องหนุ่งหนิง พอเราได้เคล็ดลับอะไรมานะคะ ก็ต้องมาลองปฏิบัติดูค่ะ ว่าได้ผลกับตัวเราหรือเปล่า คราวนี้มาถึงเรื่องของความยุ่งยากในชีวิตบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวของบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
โดยท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะของโรงแรมชั้นนำของประเทศไทยอย่างโรงแรมดุสิตค่ะ ซึ่งกว่าที่ท่านจะมีวันนี้ได้นั้นนะคะ ท่านก็ต้องฝ่าฟันปัญหาสารพัดรูปแบบค่ะ
แล้วเธอจะมีวิธีการใดที่ทำให้โรงแรมดุสิตภายใต้การบริหารของเธอนั้นผงาดขึ้นมาเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ เราไปอ่านเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนนี้กันค่ะ คุณหญิงชนัทปิยะอุยค่ะ กว่าที่โรงแรมดุสิตจะยืนตระหง่านอวดโฉมแขกบ้านแขกเมืองบนถนนสีลมได้อย่างทุกวันนี้ คุณหญิงชนัทปิยะอุยผู้บุกเบิกโรงแรมดุสิตและโรงแรมในเครือ ต้องผ่านกับความยากลำบากมาอย่างยากเข็น เริ่มจากการก่อสร้างโรงแรมดุสิตที่แก้ไขดัดแปลงหลายครั้ง ทำให้ต้องเพิ่มเงินทุนหลายร้อยเท่าตัว ซึ่งก็หมายถึงเงินจำนวนมหาศาล จนเมื่อโรงแรมดุสิตสร้างเสร็จก็ยังต้องประสบกับปัญหาขาดทุนต่อเนื่องนานถึง 5 ปี กว่าที่ผลประกอบการจะเริ่มดีขึ้น
แต่ในขณะที่เหมือนว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี คุณหญิงชนัทก็ต้องประสบกับปัญหาอีกครั้ง เมื่อคนงานชุมนุมหยุดงานประท้วงเพื่อเรียกร้องค่าแรง โดยคุณชนัทได้เล่าว่า ตอนนั้นนอกจากพนักงานจะด่าเราอย่างสาดเสียเทเสียแล้ว ยังได้ฆ่าลูกช้างแสนรู้ที่ดิฉันรักอีกด้วย บอกตามตรงว่าดิฉันไม่เคยเสียใจอะไรเท่านี้มาก่อนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้คุณหญิงชนัทคิดจะตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้บริหารของโรงแรม จนผู้ถือหุ้นและพนักงานโรงแรมส่วนที่เหลือ ได้ให้กำลังใจจนคุณหญิงชนัทลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และนำพาธุรกิจจนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ คุณหญิงชนัทนั้นถือได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งจริงๆเลยค่ะ เธอถึงสามารถผ่านเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆในครั้งนั้นมาได้ ซึ่งต้องบอกค่ะว่าเธอได้กำลังใจจากหลายๆฝ่ายนะคะ ที่ทำให้เธอมีแรงผลักดันนะคะ ที่จะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จค่ะ
มาถึงเรื่องของการด่าว่าร้ายกันบ้างค่ะ น้องหนุ่งหนิงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ ประเภทที่มีคนเดินตามด่าว่าเราเนี่ยทุกที่ทุกวัน
ค่ะ ไม่เคยหรอกค่ะพี่ย่อม ถ้าเกิดหนุ่งหนิงต้องเจอแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะอดทนไหวไหมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนุ่งหนิงไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แล้วมาว่ากันแบบนี้ เห็นจะอดทนกันยากค่ะ
แต่น้องหนุ่งหนิงเชื่อไหมคะว่ามีคนคนหนึ่งเขาทนได้โดยไม่ตอบโต้ใดๆเลยนะคะ คนคนนั้นจะเป็นใครเราไปอ่านกันในบทที่ชื่อถูกคนรุมด่าค่ะ
ค่ะ
ใครจะเชื่อบ้างว่าแม้แต่พระพุทธองค์เองก็เคยถูกรุมด่าว่าร้ายมาแล้ว เมื่อครั้งพุทธกาลมาคันธิยา ซึ่งเป็นธิดาของพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามและเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งหลาย แต่บิดามารดาไม่ยอมยกให้ผู้ใด เพราะเห็นว่าไม่มีผู้ใดเหมาะสมกับนาง จนมาวันหนึ่งผู้เป็นบิดาของนางมาคันธิยา ได้พบกับพระพุทธเจ้า เห็นว่ามีลักษณะเหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองกับธิดาของตน จึงออกปากยกให้ แต่พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธ ยังความอับอายและเจ็บแค้นใจแก่นางคันธิยาเป็นอย่างมาก จึงคิดหาทางแก้แค้นพระพุทธองค์
จนเมื่อนางได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนเจ้าเมือง จึงเริ่มสนองเพลิงแค้นของตนทันที โดยการจ้างคนให้เดินตามด่าว่าพระพุทธเจ้าด้วยคำที่เจ็บแสบที่สุด ทุกวันและทุกแห่งที่พระพุทธเจ้าเสด็จ จนพระอานนท์ทนไม่ไหว ออกปากทูลพระพุทธเจ้าว่าให้ทรงเสด็จไปอยู่ที่เมืองอื่น แต่พระพุทธองค์กลับตรัสว่า มนุษย์เราอยู่ที่ไหนจะไม่ให้มีคนรักคนชังนั้นเห็นจะไม่มี อานนท์เอ๋ย ในหมู่มนุษย์ผู้ใดฝึกตนให้เป็นคนอดทนต่อการล่วงเกินของผู้อื่นได้ จัดว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด อย่ากังวลใจไปเลย คนเหล่านั้นด่าตถาคตได้ไม่เกิน7วัน พอวันที่8ก็เลิกราไปเอง และเป็นดังคำของพระพุทธองค์ พวกชาวบ้านที่รับจ้างมาด่าว่า เมื่อเห็นว่าท่านไม่โต้ตอบก็เลิกราไปเองในที่สุด จากการที่เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้แง่คิดค่ะว่า เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เราควรที่จะหยุดนิ่งคิด แล้วก็แก้ไขภาวะขุ่นมัวในจิตใจของเราเสียก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะถ้าจิตใจเราสงบนิ่งแล้วนะคะ สติเราก็จะเกิดค่ะ ดังนั้นเราก็จะมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และการจะหาทางออกให้กับปัญหาก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากค่ะ
อย่างคำพูดที่ว่าทุกปัญหามีทางแก้ เพราะถ้าไม่มีทางแก้ย่อมไม่ใช่ปัญหาค่ะ
และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ และเราก็หวังว่าคนที่กำลังท้อแท้อยู่ตอนนี้ คงจะมีกำลังใจลุกขึ้นสู้กับปัญหาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามหนังสือน่าอ่านกับเราได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ